Mystery Door ผมเผลอกดไป 4 คลิกแล้วเมื่อกี้คลิกละ 10 บาท เอาใบเดียวเลยครับ คือคลิปนี้น่าเป็นคลิปที่สั้นที่สุดแล้วนะครับเพื่อน กูอยากได้ตั๋วดำไม่ทบให้เลยอ่ะ เฮ้ยได้เลยโอเคโอเคโอเคมันให้อยู่ครั้งหนึ่งมันให้อยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยอันนี้ทีละคลิกแล้วกันไปตั๋วดำ ตั๋วขาวก็ได้ จะครบแล้วเนี่ยเพื่อนคือกูมีแค่ใบเดียวเลยนะเว้ยเพื่อนอ่ะเพื่อนไหนๆก็ไหนแล้วมึงกดไลค์กูที่ใครไม่กดอ่ะขอได้ปะแม่งทบให้กูแค่1,000 เดียวสรุปกูใช้งบเปิดไป 9K โอเคเต็มสูบ เต็มสูบครับเพื่อนใครที่มีปัญหาหมอยาวเกินไปมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เห็นแล้วรกรุงรังแล้วอยากดูแลตัวเองเอานี่ไปลองเครื่องเล็มขนไข่กูมิ่งเล็มนะครับไม่ใช่การโกนเพราะการเล็มจะทำให้ไม่บาดไม่คันไม่เป็นขนคุดไม่แสบไม่แดงสะอาดโล่งสบายไม่รกรุงรังจากประสบการณ์ใช้งานจริงคุณผู้หญิงก็ใช้ได้แถมไข่กูมิ่งยังมีนวัตกรรม SAFETECH หรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือไถยังไงก็ไม่บาดปลอดภัยต่อน้องชายและยังสามารถเล็มได้ทุกส่วนของร่างกายขนแขนขนขาเอาไปไถหัวยังได้ใช้เสร็จล้างน้ำได้เลยกันน้ำ 100% ใครที่กลัวขนสั้นเกินไปในกล่องจะมีรองหวีแถมให้อีก2ขนาดรับกัน1ปีเต็มลดโหด 25-31 ตุลาคมนี้ 7 วันเท่านั้นให้แฟนๆช่องฉัตรมงเที่ยงคืนวันที่ 24 ไข่กูมิ่งราคา 1,491 บาทห้ามพลาดและใครที่มีปัญหาน้องชายกลิ่นอับจากเหงื่อขี้ไคลหรือขี้เปียกเอานี่ไปลองไข่ Cleanser ล้างน้องชายได้สะอาดล้ำลึกแถมลดแบคทีเรียสะสมลดต้นตอของการเกิดกลิ่นช่วยดึงน้ำเข้าสู่ผิวสดชื่นยาวนาน 72 ชั่วโมงเพราะมีกรดซาลิไซลิกหรือที่รู้จักกันในชื่อ BHA และที่สำคัญอ่อนโยนต่อน้องชายเพราะมีค่า pH เป็นกลางการันตีโดยแพทย์ผิวหนังมีให้เลือก 2 กลิ่น Relaxing Warm feel อุ่นๆใช้ตอนเหนื่อยอยากผ่อนคลายโทน woody woody มีเสน่ห์อบอุ่นและนุ่มนวลหรือ Refreshing Cool เย็นนิดๆใช้ตอนร้อนๆอยากสดชื่นกลิ่นหอมสะอาดให้ความรู้สึกสดชื่นไม่แสบผิวพร้อมลุยทุกกิจกรรมจัดกันได้เลยไข่ Cleanser ให้น้องชายของคุณสะอาดล้ำลึกใช้ทุกวันเสริมความมั่นใจกับผู้ชาย 2 แบงค์แดงมีทอนเท่านั้นช่วงนี้ของปลอมเยอะมากและในตอนนี้มีกล่องรูปแบบใหม่ใครที่ได้กล่องแบบเก่าไปของปลอมแน่นอนกดที่สินค้าด้านล่างหรือลิงก์ใต้ description ได้เลยดูM ดีครับเพื่อนมี M อยู่31ล้านล้านครับเพื่อน บอ 1.5 2.7 1.7 39อุ้ย10ถึง50 M 139ล้านล้านนะเพื่อนได้เพิ่มมาเป็น6อีก62ล้านล้านนะเพื่อน62ล้านล้านผมจะเปิดคลิกเดียวนี่เป็นกิจที่ผมน่าจะเปิดเร็วที่สุดเพื่อนผมกดแค่คลิกเดียวรวยคือรวยเฮียคือเฮียกิจที่เปิดเร็วที่สุดเท่าที่เคยเปิดมาเพราะแม่งมีการให้กูใบเดียวอันนี้เรียกว่าใบแถมละกันไปเลย โอ้โหไอเอ็มเฮีย ฮะ แถมปะวะ ดีดีเย่ อุ้ยมากินเดี๋ยว ได้ปะเนี่ยกูได้ปะเนี่ยคุ้ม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 ก็ได้อยู่นะได้อยู่แปลว่า งั้นผมเอากล่องกลางด้วยดีกว่าวะกลัวกล่องกลางด้วยดีกว่า reward 2ด้วยดีกว่าแม่งไม่ทบให้กูเลย <laughs> ไม่ทบเลยเหรอเฮีย เฮียเฮียไม่ทบให้กูเลยเหรอเฮีย3 ถึง 8 4 ถึง 8 5 ถึง 8 6 ถึง 8โอเคเปิดไปเถอะ GRU ครับ อังกฤษเฮ้ยเจอหลัดอุ้ย ฮะเฮ้ยเบลลิงแฮมอุ้ย อ้ายได้ใช้ โอ้โหไม่ได้โอ้โหกูยังได้ใช้อยู่แล้วโอ้โห3 ถึง 8กูได้7ให้7มาแบบนี้คุณรู้นะต้องทำยังไงทำยังไงครับเพื่อนบางบอลได้เบลเบเด้ เบลลี่เจน โอ้โหคิมินแจเหรอกูว่าแล้วแม่งตัวล็อกเลย7 8แฮะมา5 ถึง 8มา เฮ้ย บีดีเย่ไม่มี
อ้ายสิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง
ไอ้เหี้ย ตัวแบบเมื่อกี้ตัวโคตรดีแต่ออก7อันนี้ปีอย่างดีออก8แต่แบบตัวเหี้ยตีจูดบวก8ติดโอน 1,000 มึงพูดแล้วนะนี่นะครับเพื่อนตีจูดบวก8ติดโอน 1,000 นะครับกูจะตีนะติดต่องานทักแชทนะโอเคนะไม่งั้นมึงโดนจัดไปอะได้ กูเปิดการนี้ก่อนแล้วกันแล้วกูค่อยตี มา6 ถึง 8เบลลี่เจนครับโปรตุเกสครับเพื่อนเฮ้ยฝรั่งเศสเอ็มบัปเป้เอฟ พูดเบนเซม่า โอ้ เฮ้ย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 6 ถึง 8ได้ 50M ไม่แย่นะครับนี่ไม่แย่นะตีติดรับ 1,000 กูใช้บักนี่ตีติดกด1แต่กด2ผมไม่ใช้ M ครับผมต้อง M ไปดึงตัวครับเพื่อนมันจะยากตรงไหนวะ3หลอดอะติดโอน 1,000 คนดูในตอกตอกบอกโอ้โหไอเติ้ลนี่เวน ไม่ slow ให้กูเลย ไม่มีอะไรเลยอะแบบมี top 100มี top 300แล้วก็มี top อันนี้คืออะไรอะ OVR 106อันนี้ก็ OVR 106กูขอ top 100ไม่ขออะไรเยอะ
ครับพรรับเงินในเกม 40% หาจากไหนได้ครับมีขายไหม
อุ้ย top พีเซ่300ว่ะโดบวก8มาโอน500มึงไม่ได้บอกนะว่าปีไหนเนี่ยไม่ได้บอกด้วยนะว่าโดไหนโอ้เชี่ยเอ้ยเมื่อตะกี้เราได้คิงคาริมเบนเซม่า50 ล้านล้านจากการ์ดอ6 ถึง 8ซึ่งการ์ดนี้การันตี7ล้านล้านครับเพื่อนขั้นต่ำแต่เป็น top 300 ตัวเรายังไม่เห็นปีสีฟ้าเลยบวก8ผมขอได้ไหมปีสีฟ้าแมวจาไมก้า TS ซาร่าให้กินอาหารเปียกฟรี1 ปีโอเคปะ เฮ้ยเอที กาก้าใครพูดกาก้าวะ เออ ไม่ใช่กาก้า ไม่ใช่กาก้าเหี้ย ไม่ใช่กาก้าหรอ โอ้โหนี่ไงโด ลิวาโด นี่ไงโดอ่ะ500 500 500เพื่อน500ลืมบอกอีกหนึ่งโปรโมชั่น ซื้อไข่กุมมิ่งกับไข่ Cleanser จากราคา 2,222 บาท ลดเหลือเพียง 1,666 บาท 25-31 ตุลาคมนี้เท่านั้น ช่วงนี้ของปลอมเยอะมาก และในตอนนี้มีกล่องรูปแบบใหม่ ใครที่ได้กล่องแบบเก่าไปของปลอมแน่นอน กดที่สินค้าด้านล่างหรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ให้แก้แล้วนะขอตึงๆได้เลยครับ ถ้าครั้งนี้ผมเปิดได้เฮียผมจะไม่มิบังอาจมาแตะไอดีนี้อีกตลอดชีวิต ผมขอสาบานด้วยชีวิต พูดอะไรเนี่ยทีละใบการ์ดมันน้อย3 ถึง 8 CU เหรอ เฮ้ยชวายนี่ จูดกับเป้ตอนนี้นั่งนครชัยแอร์เตรียมมาลงหน้าบ้านแล้วครับเพื่อนตอนนี้ รอก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มาครับ จูดกับเป้ครับใบนี้ไม่มีไฟจะมีไฟใบหน้าเชื่อผมปะ เออ โหสเปนแบ็กซ้าย ครับว่า เพื่อนเป้กับเพื่อนเบลลิงแฮมมาแล้วครับเฮียใช่ครับมาดริดมาแล้วครับทีนี้แหละตัวมันอยู่ใกล้ๆเคียงกันตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ต้องขยับมาเป็นเซนเตอร์แล้วขึ้นไปตรงกลางครับ ใบนี้เปิดไปเลยเหอะลุ้นยากไปลุ้น2ใบสุดท้ายดีกว่าพี่ทำไรอ่ะพี่เปิดการครับน้อง ว่าแล้วอูดูโอเคไฮชื่ออะไรอันนี้เพื่อนใครไม่รู้แต่ไม่ใช่เพื่อนกู เอางี้ครับ คาเซน TS ให้เฮียผมหน่อยใบแรกคีริยัน เอ็มบาบู เทียสสีฟ้าไฟสีฟ้าฝรั่งเศสโอเคฝรั่งเศส อังกฤษเลยเฮ้ย โอเค ก็โอเคอยู่ไป เห็นเบลลิงแฮมกลางลุกก่อนหน้านี้กูพูดบ่อยมากว่าแม่งอังกฤษไม่ค่อยออกเลยแล้วแม่งออกแล้วแม่งโอ้โห ถ้าแบ็กก็คือมีแค่เทน CM จะมีข้าวกลางลุกจะมีแค่2คนคือพาเมอร์กับเบลลิงแฮมไอ้ห่านี่อุ้ย ขอบคุณครับคุณวินดอง อะไรวะน่ามันพิมพ์อะไรวะ
กูฝากไป donate ช่องนั้นหน่อยให้คนใน stream ดู secret หน่อยไปบอกพี่วิสดอมฝากมาหมุนอีก101ไป
บักวิดดอมอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยเอ้ยพี่วิดดอมไอสัตว์ฝากมาหมุน อีก100ครับ จูด เบลลี่แฮม ประเทศเดียวกัน อิงแลนด์ CAM มีแค่พาเมอร์กับจูดข้าวยิงจูดไป2ลูก TS กลางลุก เฮ้ย ปีกซ้ายใครวะไม่ใช่เดมนี่ โอ้ยมันปีกขวา ไอ้เหี้ยเดมปีกขวาประเทศใช่ ตำแหน่งไม่ใช่สโมสรใช่โอ้เป็นไงอะ